คุณเคยคิดไหมว่าลูกชายคนหนึ่งจะขายแม่ของตัวเองได้จริงๆหรือ ความลับที่ซ่อนอยู่ในบ้านหลังเก่ากำลังรอให้คุณค้นพบ เสียงฝนเสียงฝีเท้าและข้อความบนหน้าจอจะเปลี่ยนชีวิตเขาไปตลอดกาล คุณจะทำอย่างไรหากคนที่คุณรักที่สุดกลายเป็นเหยื่อของความผิดพลาดของคุณเอง ติดตามเรื่องราวสุดช็อกนี้จนถึงวินาทีสุดท้าย คุณพร้อมหรือยังที่จะเผชิญหน้ากับความจริงที่ไม่มีใครกล้าพูด เสียงฝนตกกระหน่ำใส่หลังคาสังกะสี ดังเหมือนมีใครเคาะเตือนจากฟ้า กลิ่นอับของห้องแคบผสมกับกลิ่นเหงื่อเก่าทำให้ลมหายใจหนักและติดขัด เขานั่งอยู่หน้าคอมพิวเตอร์เก่า หน้าจอสว่างวาบกลางความมืด นิ้วมือสั่นเล็กน้อย เมาส์เย็นเฉียบเหมือนโลหะไร้ชีวิต ข้อความหนึ่งปรากฏขึ้น ตัวอักษรสีขาวบนพื้นหลังดำ ยืนยันการส่งมอบ หัวใจเขาเต้นแรง เสียงเต้นดังกลบเสียงฝน ภาพในหัวผุดขึ้นชัดเจน แม่ยืนหันหลังอยู่หน้าประตูครัว เสียงน้ำแกงเดือดเบาๆ กลิ่นข้าวสุกลอยวอน เธอไม่รู้ ว่าในห้องอีกฝั่งหนึ่ง ชื่อของเธอกำลังถูกพิมพ์ พร้อมตัวเลขจำนวนหนึ่ง เหงื่อไหลลงขมับ เย็นจนรู้สึกชา เขากลืนน้ำลาย ลำคอแห้งผาก เสียงแจ้งเตือนดังขึ้นอีกครั้ง สั้น คม เหมือนมีด หน้าจอเปลี่ยนสี ตัวหนังสือขยับช้าๆ เขามองไปที่ประตูห้อง บานไม้เก่าที่แม่ซ่อมเอง มือข้างหนึ่งยกขึ้น ลังเลอยู่กลางอากาศ ฝนด้านนอกเงียบลงชั่วขณะ เหมือนโลกหยุดฟัง นิ้วชี้แตะปุ่ม แรงกดเบาแต่หนักหน่วง ในวินาทีนั้น เสียงแม่เรียกชื่อเขาจากห้องครัว น้ำเสียงอบอุ่น แต่สั่นนิดๆ หน้าจอส่องแสงจ้า ข้อความสุดท้ายกำลังโหลด เขาหันไปมองประตู และเห็นเงาคนเคลื่อนไหวช้าๆ เงานั้นค่อยๆเข้าใกล้ เงาที่เขารู้ดีว่าเป็นแม่ หัวใจเหมือนหยุดเต้น ทุกลมหายใจหนักและติดขัด แม่ยิ้มเล็กน้อย แต่ดวงตาเต็มไปด้วยความสงสัย เสียงฝีเท้าเงียบแต่ชัดเจน ก้าวใกล้จนสามารถได้ยินการหอบหายใจ มือเขายังค้างบนเมาส์ราวกับถูกล่ามไว้ หน้าจอเริ่มกระพริบ ตัวเลขจำนวนเงินปรากฏเด่นชัด เหงื่อไหลเป็นสาย ลำตัวสั่นจนเกือบทรุด แม่ยืนตรงหน้า ถามเสียงเบาแต่ชัดเจน ลูกกำลังทำอะไรอยู่ คำถามนั้นแทงใจ เขาไม่สามารถตอบได้ มือที่แตะปุ่มเริ่มสั่นแรง ความผิดบาปและความกลัวผสมกันจนหน่วงหนัก ฝนเริ่มตกใหม่ กระแทกกระจกหน้าต่างเป็นจังหวะรุนแรง เขาหันกลับไปมองหน้าจอ คำว่ายืนยันการขายกำลังกระพริบ ดวงตาแม่เบิกกว้าง ความเจ็บปวดและความช็อกปรากฏชัด เสียงในหัวเขาก้อง ทุกอย่างเงียบ ยกเว้นเสียงฝนและหัวใจที่แตกสลาย เขารู้แล้วว่าไม่มีทางกลับ ทุกการกระทำกำลังกลายเป็นความจริง แม่ยื่นมือออกมา แต่มันสายเกินไป มือของเขายังค้างบนเมาส์ ความสับสนและความกลัวทำให้เคลื่อนไหวไม่ได้ ฝนตกหนักขึ้นอีกครั้ง แต่หัวใจเขาหนักกว่าทุกหยดน้ำ ความผิดบาปและความอับอายบดบังทุกสิ่ง จนเขาไม่รู้ว่าจะหายใจต่ออย่างไร ดวงตาของแม่เต็มไปด้วยน้ำตา แต่เธอยังคงเงียบ รอให้เขาอธิบาย รอให้เขาเลือก รอให้เขาตัดสินใจ ความเงียบยาวนานกว่าฝน และทุกวินาทีเหมือนถูกยืดออกเป็นนิรันดร์ มือเขายังค้าง ใจเต้นแรง และในที่สุดหน้าจอก็กระพริบเป็นสีแดงสว่าง พร้อมตัวอักษรสุดท้าย ที่เขาไม่อาจลบได้ เขาเห็นทุกอย่างชัดเจน การตัดสินใจของเขากำลังทำลายทั้งชีวิต และแม่ที่เขารักมากที่สุดตัวอักษรบนหน้าจอกระพริบช้าๆ คำว่ายืนยันเรียบร้อย สีแดงเข้มเด่นชัด ลมหายใจเขาขาดสะดุด เหมือนถูกจับตรึงอยู่กลางอากาศ แม่ก้าวเข้ามาใกล้ ใบหน้าของเธอเงียบงัน ดวงตาเต็มไปด้วยความเจ็บปวด ฝ่ามือของเธอสั่นเล็กน้อย มือที่เคยอุ้มเขามาเมื่อเด็ก ตอนนี้หยุดอยู่ตรงหน้าเขา เสียงฝนด้านนอกยังคงดัง แต่เหมือนทุกอย่างหยุดหมุนรอบตัวเขา หัวใจเขาเหมือนจะระเบิด ความผิดบาปและความละอายทับถมกันจนหายใจไม่ออก แม่ยื่นมือแตะหน้าจอ ราวกับจะหยุดคำสั่งที่เพิ่งเกิดขึ้น แต่หน้าจอไม่ตอบสนอง สายตาของเธอมองเขา เงียบ เต็มไปด้วยคำถามและความเสียใจ เขาก้าวถอยหลัง เท้าชนขอบโต๊ะ เสียงไม้กระแทกดังก้องในห้อง ทุกวินาทีเหมือนถูกยืดออก ความรู้สึกผิดและความกลัวกัดกินใจเขา แม่ยืนตรงหน้า มือยังยื่นออกมา แต่เขารู้แล้ว ว่าคำตอบที่เขากำลังหามันไม่มีอีกแล้ว เสียงฝนเริ่มเบาลง แต่ความเงียบกลับหนาทึบ เหมือนโลกทั้งหมดรอให้เขาเผชิญหน้ากับความจริง เขาหันมองหน้าจออีกครั้ง ข้อความสีแดงยังคงกระพริบ ยืนยันสิ่งที่เขาเพิ่งทำไป ไม่สามารถลบ ไม่สามารถย้อนกลับ หัวใจเขาสั่นสะท้าน ดวงตาเต็มไปด้วยน้ำตา และครั้งแรกในชีวิต เขารู้สึกตัวเล็กและอ่อนแอที่สุด แม่ค่อยๆถอนมือออก แต่ความเจ็บปวดในสายตาเธอยังคงตรึงอยู่ในใจเขา เขายืนอยู่ตรงนั้น เพียงลำพังกับความผิดบาป และความจริงที่ไม่อาจหนีไปไหน ตัวอักษรบนหน้าจอกระพริบช้าๆ คำว่า ยืนยันเรียบร้อย สีแดงเข้มเด่นชัด ลมหายใจเขาขาดสะดุด เหมือนถูกจับตรึงอยู่กลางอากาศ แม่ก้าวเข้ามาใกล้ ใบหน้าของเธอเงียบงัน ดวงตาเต็มไปด้วยความเจ็บปวด ฝ่ามือของเธอสั่นเล็กน้อย มือที่เคยอุ้มเขามาเมื่อเด็ก ตอนนี้หยุดอยู่ตรงหน้าเขา เสียงฝนด้านนอกยังคงดัง แต่เหมือนทุกอย่างหยุดหมุนรอบตัวเขา หัวใจเขาเหมือนจะระเบิด ความผิดบาปและความละอายทับถมกันจนหายใจไม่ออก แม่ยื่นมือแตะหน้าจอ ราวกับจะหยุดคำสั่งที่เพิ่งเกิดขึ้น แต่หน้าจอไม่ตอบสนอง สายตาของเธอมองเขา เงียบ เต็มไปด้วยคำถามและความเสียใจ เขาก้าวถอยหลัง เท้าชนขอบโต๊ะ เสียงไม้กระแทกดังก้องในห้อง ทุกวินาทีเหมือนถูกยืดออก ความรู้สึกผิดและความกลัวกัดกินใจเขา แม่ยืนตรงหน้า มือยังยื่นออกมา แต่เขารู้แล้ว ว่าคำตอบที่เขากำลังหามันไม่มีอีกแล้ว เสียงฝนเริ่มเบาลง แต่ความเงียบกลับหนาทึบ เหมือนโลกทั้งหมดรอให้เขาเผชิญหน้ากับความจริง เขาหันมองหน้าจออีกครั้ง ข้อความสีแดงยังคงกระพริบ ยืนยันสิ่งที่เขาเพิ่งทำไป ไม่สามารถลบ ไม่สามารถย้อนกลับ หัวใจเขาสั่นสะท้าน ดวงตาเต็มไปด้วยน้ำตา และครั้งแรกในชีวิต เขารู้สึกตัวเล็กและอ่อนแอที่สุด แม่ค่อยๆถอนมือออก แต่ความเจ็บปวดในสายตาเธอยังคงตรึงอยู่ในใจเขา เขายืนอยู่ตรงนั้น เพียงลำพังกับความผิดบาป และความจริงที่ไม่อาจหนีไปไหน